วิทยุ As Sound นะครับ พร้อมกล้อง 360 นะนี่ อันนี้ตัวท็อปนะครับ หน้าจอ 2K นะ นี่ตีไฟเลี้ยว ตีไฟเลี้ยวซ้าย ไหน test เสียงกันหน่อยครับ Control พวงมาลัยได้นะ อ่ะ ลองเล่นดูซะหน่อย นี่ ปึ๊บ ลื่นปื๊ดอ่ะ ผมลองอันนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมลองโหลดแอปแป๊บหนึ่งนะ เร็วดี นี่เขาต่อเน็ตในร้านผมอยู่แล้วเนี่ย นี่ครับ ความละเอียดหน้าจอครับ screen resolution นะครับ 2,000 คูณ 1,200 นะครับ 2K นะ หน้าจอ 2K System แบตเตอรี่ดีอยู่แล้วแหละ เพราะมันจ่ายไฟตรงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ A55 A57 นะครับ 2 กิก แอปพลิเคชันใช้งานได้ปกติ อันนี้ผม ใช้ไว้ดู ไอ้นี่นะ ดูทีวีออนไลน์นะ ความชัดของภาพเนี่ยขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับอันนี้นะQuality เขาตั้งเป็น auto เนี่ยเห็นไหม เปิดสุดเลยอ่ะดูสิ นี่ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะ เนี่ย ช่อง3สุภาพบุรุษจุฑาเทพแน่ อ่ะเราลอง อันนี้ดู เปิดช่องผมดู ไม่ต้องกลัวติดลิขสิทธิ์เพราะช่องผมเอง เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ที่ผมใช้ ไอ้กล้องไอ้นี่ถ่ายนะ ช่างนัดร้านเลส อยู่ไหนวะ อันนี้แหละน่าจะใช่ ดูที่ความละเอียดเท่าไหร่ นี่ 1080p 60 เฟรมครับ
คออะไรนะวันนี้เรามีคออีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันต่างจากคอธรรมดาตรงไหนความสูงมันต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูนะแล้วก็ที่เห็นตาชั่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาชั่งให้ดูนะไม่ได้มาขายอะไรนะเดี๋ยวเริ่มมาชั่งให้ดูนะว่ามัน น้ำหนักมันต่างกันยังไงนะ
อ่ะ
โอเคครับเข้ามาติดตามชมคลิปกันได้เลยครับ
เราไปฟังเพลงกันดีกว่า
สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะ
วิทยุ FM นะไม่อยากกดเปิดเลยกดเปิดเดี๋ยวมันมีเพลงเข้ามาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ขี้เกียจมานั่งหาขี้เกียจมานั่งดูโดนลิขสิทธิ์โดนอะไรเงี้ย แล้วก็ ใช้ได้หมดนะครับปุ่มนะ อันนี้อะไร มีไฟล์ตัวอย่างไหมนี่มีไฟล์ตัวอย่างด้วยอ๋อไม่ใช่ครับอันนี้มันเป็น ไฟล์บันทึก กล้องรอบคันนะครับที่เราบันทึกไว้นะเมื่อคืน อันนี้เราทำไว้เมื่อคืน ไม่มีเสียงครับมีแต่ภาพ